อ่ะสวัสดีทุกคน เดี๋ยว <laughs> อ่ะ คลิปนี้ถึงจะเปิดช้ากว่าคนอื่นแต่ก็ขอเปิดหน่อยเนาะ อ่ะ เอ่ออันนี้ ผมน่าจะเปิดเป็นตัวของ เอ่อเปิดเป็นตัวของลิงแล้วกันเนาะ เดี๋ยวอีกสองอีกวันหนึ่งตัวใหม่เข้ามานะครับผม อ่ะ อีกวันหนึ่งตัวใหม่เข้ามา เดี๋ยวเราไปตีเอาอันนี้เลยเลยดีกว่า ไปครับ แต่ไม่พากนะ <laughs> ตัวมันเยอะเกิน <laughs> พากไม่ไหว โดนไปครับผม เอ้า ทำไมลิงมันไปโผล่ข้างหลังอะ What? มาแล้วมาแล้วขาดอีกอันนึง ลุยครับ คนที่ตีถึงยี่สิบนี่ตียังไงวะฮะ ตัวของวานอะ ตีกันยังไง ต้องพลังแค่ไหนอะถึงจะตีได้อะ อือหือ วานอน ไอตัวนี้ชื่อวานอนใช่ไหม อาจจะพูดไม่มากนะครับผมเจ็บปาก <laughs> ผมไม่รู้ผมเป็นไรผมเจ็บปากอยู่ เจ็บแก้มอะ รับของรับของรับของ เดี๋ยวมึงเชิญมา ไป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  ไหนอันไหนอะ นี่ไง เราจะเปิดเป็นลิง วานอน ยังไง ฮะ โอ้ my god <laughs> เยอะพอสมควรนะ มาดูคู่หูเราดีกว่าจะไหวเปล่าคนดีคนเดิมไหม น้องเบียร์ เจ็ดล้านเอ็ดแล้วเหรอ ยังไง ทำไมมุมกล้องมันเป็นแบบนี้อ่ะ ไม่เห็นหัวลิงเลยลิงหัวขาด <laughs> ลิงหัวขาดทุกคน ทำยังไงก็ไม่เห็นหัวลิง <laughs> ลิงหัวขาด เอ่อก็ไม่เท่าไหร่เนาะ น่าจะความยากผมน้อยด้วยแหละ อืมตีสบาย ทุบแรงอยู่ทุบแรงอยู่ ทางเทียนผมตาย เกินไป แรงอยู่นะแรงอยู่นะ โอ้โห จะแตกแล้วจะแตกแล้ว เรียบร้อย สองหมื่นสอง โอเค ก็ถือว่าตีไม่ยากนะ โอเคเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้า มาลองแค่นี้แหละ